เป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรา
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย มันใกล้วันสำคัญแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งมีแค่สองวัน ต้องมาดูหน่อยซิว่ามีโชคมีลาภอะไร เดือนนี้มันเลขอะไรมาเด่นๆเนี่ย ว่าจะวิ่งหกบน อุ๊ยแต่เลขอะไรหายไป แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยเลขอะไรทำไมกระดาษขาดเยอะจังเลย เลขอะไรเนี่ย เอ๊ะนี่มันเลขอะไร
รูในกระดาษเกิดจากอะไรนะ
Joint มันหมายถึงรอยต่อ
อืม
เวลากระดาษที่มันวิ่งไปเนี่ย
อือฮึ
เวลากระดาษสังเกตว่ามันวิ่งไปเป็นม้วนใหญ่ๆใช่ไหมผ่านเครื่องจักรมาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ว่าเอ่อมันมันไม่ใช่ว่ากระดาษจะวิ่งได้ต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะบางทีมันมีมันมีอะไรหล่นเข้าไปอะไรเงี้ย หรือมันมี defect ทำให้กระดาษมันขาดระหว่างม้วน
อืม
พอขาดระหว่างม้วนปุ๊บมันก็จะเกิดการต้องมาเอากระดาษมาต่อ มันก็คือเกิดรอยต่อของกระดาษ อันนี้ก็คือเรียกว่า joint
เราจะแก้ปัญหาจอยอย่างไรอะคะ
Joint rate ก็คือเราพยายามทำยังไงให้มันเกิดรอยต่อน้อยที่สุดนะครับ เนี่ยก็คือเหมือนอันนี้จะเป็นเครื่องผลิตกระดาษใช่ไหม ก็จะวิ่งมาแล้วก็จะมีม้วนใหญ่ๆ แล้วบางทีมันกินกระดาษขาดปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องต่อกระดาษเข้ามาใหม่แล้วก็ม้วนกลับเข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปกอเป็นม้วนเล็กมันก็ต้องการหยุดเครื่องแล้วก็ต่อ ซึ่งเวลาเอาไปให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว
อืม
เพราะเวลามันมีกระดาษรอยต่อมันอาจจะทำให้เครื่องเขา หยุดการผลิตได้ นะครับ เราก็เลยมาทำแผนว่าทำไงให้มันเกิดรอยต่อน้อยที่สุด ตัวปัญหาที่เกิดรอยต่อเนี่ยมันเกิดปัญหาจากการ sheet break หรือว่ากระดาษขาดนะครับ ที่เครื่องเคลือบนะครับ ดังนั้นตัวจอย ก็เกิด sheet break ที่เครื่องหกด้วยนะครับเหมือนกัน ทีนี้เมื่อกี้เกิดรอยต่อใช่ไหมรอยต่อเกิดจากอะไรรอยต่อเกิดจากการที่กระดาษขาดใช่ไหมทีนี้กระดาษขาดมันเกิดจากอะไรก็ต้องวิเคราะห์ต่อไปอีก กระดาษขาดก็เกิดจากตรงนี้ก็คือเหมือนกับ เราก็ไปวิเคราะห์หลังจากที่เราลงไปสำรวจหน้างานละเราก็ไปเห็นว่าทำไมถึงกระดาษขาดก็กระดาษขาดเกิดจากหลาย ๆ สาเหตุก็ไปเก็บมาทั้งหมดนะครับ ก็มีเรื่องของปัญหาเรื่องของ dirt สิ่งสกปรกนะครับ เรื่องของตัว <coughs> กระดาษขาดที่ตำแหน่ง press นะครับ ซึ่งยังยังไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ว่ารู้ว่ามันเกิดจากตรงเนี้ยตำแหน่งนี้ ซึ่งเสา quality เสาที่เป็น quality management เขาเอามาวิเคราะห์ ในส่วนตรงนี้เป็น complain ของของสินค้า ในเครื่องในเครื่อง พี เอ็ม หก นี้ ซึ่ง concept การการวิเคราะห์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นวิเคราะห์แบบ Pareto ก็คือเป็น concept หนึ่งของของ ที พี เอ็ม
อืม
หรือเป็น ที คิว เอ็ม ที คิว ซี ก็มีวิธีนี้เหมือนกัน นะครับเสา พี เอ็ม ก็จะมาเหมือนกับเขาก็ เขาก็ เห็นว่าปัญหา sheet break เนี่ยมันอาจจะเกิดจากมันอาจจะเกิดจากในส่วนของการที่เขาดูแลเครื่องจักรไม่ดีหรือเปล่า เขาก็ไปทำการ survey inspect เครื่องจักรทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วเขาเห็นว่าตรงเอ้ยตรง ตรง press part เนี่ยมันมี sheet break บ่อย เขาก็วิ่งเข้าไปดูใน detail ของตัว press part ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ press part ก็เป็น section หนึ่งของของตัวเครื่องจักร
อืม
ตัวในส่วนของที่เป็นรีดน้ำนะครับ เจอว่ามันมีตัวระบบการตรวจจับ ระบบการตรวจจับเอ่อ defect ที่กระดาษนะครับ โดยที่มันสามารถตรวจจับได้ในขณะที่เครื่องจักรเดินนะครับ
อืม
มันก็ใช้หลักการหลักการเป็นลักษณะของกล้อง
อืม
อืม
กล้องถ่ายนะฮะกล้องธรรมดาเนี่ย แล้วก็ถ่ายเป็นเป็น เป็นสัญญาณแล้วก็แปลงสัญญาณออกมา แล้วก็เอาไป compare ว่าเกิด มันเกิดสัญญาณที่เป็น defect ที่เป็นรูนะ เกิดสัญญาณที่เป็น dirt นะ
อืม
มันก็จะ
ได้ผล
ส่งรายงานขึ้นไปนะครับ นะครับ มันก็เป็นลักษณะเนี้ย มันก็จะถ่ายออกมาแล้วก็แล้วก็ส่งสัญญาณออกไปเตือนว่าตอนนี้มันมี defect แบบนี้นะ มันอาจจะทำให้เกิดกระดาษขาด ทาง เอ เอ็ม เองเนี่ยเขาก็ไปเซตเป็น standard แต่ละจุดด้วยเช็คว่ามันเวลา operate จะต้องดูพารามิเตอร์ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อเพื่อทำให้มันเกิด เกิดไม่เกิด chip break
ค่ะ
อ่า อ่าต้องไปสร้าง standard ทำให้เครื่องมันสะอาด หลักๆก็คือเครื่องสะอาด เครื่องจักรต้องดี มันก็จะไม่เกิด chip break เขาก็มีการร่วมมือกับเสาที่เป็น อี ที ที่เป็น Education and Training นะครับ เราก็ต้องเอาผู้มีความรู้เนี่ยเข้ามาช่วย เข้ามาช่วยแนะนำ แล้วก็อาจจะเกิด ปัญหาช่วงแรกๆที่พนักงาน ดีเขาทำแล้วมันได้
ผลลัพธ์ที่เกิดจาก
พี เอ็ม เข้ามาใช้นะครับ ก็ในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเกิด เกิดผลดีกับบริษัทก็คือบริษัท ผลประกอบการหมายถึงตัวกำไรของสินค้าเนี่ยมันเยอะขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Production มันก็สูงขึ้น อันนี้เป็นส่วนของที่เป็นเป็นผลลัพธ์โดยตรงนะครับ ส่วนที่เป็นผลลัพธ์โดยโดยอ้อมเนี่ยก็คือพนักงานได้ รู้จัก skill พนักงานได้พัฒนา skill ในการแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็พนักงานมีมี skill ในการในการ operation เนี่ยสูงขึ้น
อืม
แล้วก็ได้เกิดความร่วมมือร่วมใจในแต่ละแต่ละภาคส่วนในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเองเนี่ย เราก็ยังได้พัฒนาพนักงาน นอกจากมันมีมันมีเนื่องจากมันมีเสา อี ที เสา Education and Training เนี่ย ก็ทำให้พนักงานเนี่ยมีการ ส่งพนักงานออกไป train ในเรื่องของต่างๆ ในส่วนของในส่วนของที่เขาทำงานอยู่ทำให้เขามีความรู้สูงขึ้น แล้วก็พัฒนาต่อยอด โดยที่เขาสามารถคิดและแก้ปัญหาได้เอง โดยที่เราอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไปคอยชี้ตลอดเวลา นั้นเนี่ย ที พี เอ็ม ก็เหมือนกับว่า ทำให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย พอเขาเห็นประโยชน์ว่ามันทำงานได้ง่ายขึ้น เขาก็จะเขาก็จะชอบ แล้วก็จะคิดต่อยอดออกไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ โดยโดยโดยไม่หยุดนะครับ ก็ส่วนนี้มันทำให้มันมันก็เหมือนกับทำให้บริษัทได้ประโยชน์กลับมาอย่างอย่างต่อเนื่องไม่มีไม่มีจุดสิ้นสุดนั่นเองนะครับ
ขอหมอนวดด่วน
ความรู้สึกหลังถ่ายทำวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สบาย
สู้ไหม
สู้
ถ่ายทำเป็นไงบ้างจ๊ะ
น้องโตอ่ะ
ถ้าไม่ได้เอไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ยเหนื่อยมากจริง
เพื่อ โอ เอ็ม
เพื่ออาจารย์ทรายเราทำได้
เราทำได้
เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ไป ที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่